วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่สวนสนุก
เดม
ทำไมซิ่งแต่เสียงอะเคยเห็นไหมแมัน อ๋อนี่ไงห้องน้ำ C2
ใช่
เอาเราทำอย่างนี้ดิ อย่างเงี้ย
พี่แม็กตกใจแล้วนะทำไมเข้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการลุยวิทย์ลุยกับเนิร์ด
กีตาร์
ทุกคนคะวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่สวนสนุก ชื่อดังย่านรังสิต
รังสิต
เป็นไปที่ไหนไม่ได้
ใช่เดม
ต้อง พูดถึงชื่อนี้ก็คือวัยเด็กเนี่ยทุกคนก็คงต้องมาปะ
ใช่ต้องเคยมาพี่เนิร์ดมาช่วงไหนมาตอนไหนตั้งแต่ตอนไหน
10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วคิดดูจะเด็กขนาดไหน
แล้วกีตาร์
2 ปีที่แล้วเพราะว่า
มากับใคร
มากับเพื่อน ที่ได้มา2 ปีที่แล้วก็คือแบบเป็นเด็กต่างจังหวัด ก็
feel แบบ
เลยแบบไม่ได้มาไงก็แบบได้มาตอนโตแล้วเพราะว่าเดินทางไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาแล้วทีเนี้ยเป็นไงบ้างตอน10
อ๋อ
ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วก็ สนุกดีนะรู้สึกว่ายังมีแรงแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีแรงเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็สนุกดี จะมีแรง จะมีแรงไหม
อาจจะเล่นแค่เครื่องเดียวแล้วก็น็อกไปเลย
ก็แบบพะอืดพะอม
เกิดการคลื่นไส้หน่อยๆวันนี้เราสองคนก็เลยจะมาอัปเดตกันหน่อยเนาะว่าปี
ใช่
2566 เนี่ยที่ Dream World จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแล้วตอนนี้กีตาร์พร้อมหรือยัง
ใช่ อะไรประมาณนั้น พร้อมแล้วพร้อมสุดๆพี่เนิร์ดพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
งั้นเรา
งั้นเรา ไปเลยไหม
ไป
ไป let's go
พาทุกคน ไปลุยกันดีกว่าไปค่ะ ไหนดูจากแผนที่ซิว่าที่แรกที่เราจะถึงเนี่ยมันคืออะไรต้า
มันคือไอ้ตรงนั้นป้าที่มันเป็นลูกดีลูกโลกอ่ะนี่ อันนี้เป็นที่หนึ่งอ่ะก็คือแบบจะเป็นตรงที่ขายตั๋วใช่ป่ะ Love Garden เป็นสวน
Love Garden ที่แบบ ว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่ว่า
เราแบบเห็นสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้น
ใช่ เรามาแบบธรรมดาเราไม่ชอบเราต้องมีพอป่ะ
ใช่เราต้องเล่นใหญ่
ไปดูกันนิดนิดนิดหน่อยหน่อย
เรา แล้วทำไม แมวตัวนี้หูตั้งวะ แมวสกอตติชไงสกอตติชหูตั้ง
สกอตติชวันนี้เราจะเป็นธีม
กดฟัง
<coughs> แมวน้อย
นางแมวยั่วสวัสด
<coughs> เฮ้ยทำไมมันเตี้ยจังเลยต้องทำยังไงอ่ะ ต้องทำยังไง เนี่ยแมนแมนผมยาว แมนแมนผมยาว
โซนนี้ก็คือจะเป็นโซนถ่ายรูปที่10 ปีที่แล้วก็ยังมี
ขอหน้าหนักกว่านี้ขอหนักกว่านี้ ขอหนักกว่านี้
ไม่
ทำให้น้องขายขำ
เคยได้ขายสวยเลย จุดเช็คอินจุดที่2ปะ
หรอ
พี่ลาสู้ๆพี่ลาสู้ๆพี่ลา
แค่เนี้ยก็ลงแล้วอ่ะแค่นิ้วก้อยอ่ะคือหน้าคู่แข่งดูแบบว่า แบบ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อะไรฟันหล่อด้วยฟันหล่อด้วย
เป็น signature เขา
แต่ว่าข้างหน้าเราเห็นแบบว่าคุ้นๆบ้านอันนี้
บ้านอะไร
มีต้นเขาเรียกว่าต้นถั่วเขียวใช่ไหม ที่เขาใช้ต้นถั่วเขียว
ต้น ถั่วเขียวปลูกเหรอหรือไงต้นอะไร
เคยดูไหมเคยดูการ์ตูนไหม
คือลืมแล้วอ่ะ
เอา แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไง
อ๋อแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ชื่ออะไร
ที่เขาจะมีต้นเม็ดถั่วเขียว
ชาร์กเช็คเชิร์กอะไรวะ
ชักแช็กเชอะชุกชัก
ชาร์ก
ชักชก
อะไรวะงงไปหมดแล้ว ต้องพูดเบาๆตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาตื่นแล้วเขาจะมาแบบทำร้ายเราเขาจะกินเรา
เออ ไม่รู้อ่านเยอะไปนิดนึง
คือเป็นเรื่องเป็นราวนะตอนนี้ นี่เลย
นี่ อยู่ด้านหลังเราเลยคือในบ้านนี้เนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นแบบสิ่งของยักษ์
บ้าน ใหญ่มาก ของยักษ์แบบใหญ่ๆดูรองเท้าแบบเราเข้าไปจะไป
ไหน
เอาหัวเข้าไป
เข้าไปคนละข้างเหรอ
ใหญ่ใส่ได้2 คน
ใช่
ใหญ่มากใครที่แบบว่าร้อนๆจากข้างนอกก็เข้ามาในนี้ได้แต่ก็แบบ
ใช่
คือปกติก็คือจะมีค่าเข้าใช้บริการท่านละ60 บาท
ใช่รู้ว่า
ก็คุ้มแต่ถ้าใครที่แบบว่าซื้อเป็นบัตร
เป็นแพ็กเกจ
เป็นแพ็กเกจก็คือคุ้มเหมือนกัน
คุ้มกว่าใช่เล่นได้ทุกอย่างนี้
มันเป็นกระจกที่แบบว่าตัวสั้นกับตัวยาวพี่เนิร์ดเราต้องแบบไปดูกัน
หรอ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วอย่า
ก็ผิด
ว่าพ่อว่าแม่เยอะ ก็จะเจอน้องๆน่ารักมากอยู่ในบ้านนี้
ใช่ค่ะ
แอร์เย็นมากนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ โอเค เติมพลังก่อนแล้วละตอนเนี้ย
ขอเติมพลังก่อนนะ
ไม่ไหวละ
มันไปกลับหัวนี่
ใช่มันเป็นบ้านกลับหัวทุกคน คือตอนนี้ก็คือมันเป็นแบบ feel แบบปราสาทปราสาทอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ชอบที่นี่มาก
มันเย็น
ก็นี่นะคะก็มาดูได้ปราสาทกับหัว นี่ได้ยินเสียงมังกรคำราม
อันนี้ก็คือถ้ำมังกรนะคะ
ใช่ Dragon Cave
ดูมังกรว่าจะเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวไปดูซิว่าเสียงดังขนาดนี้มังกรจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะ
โอ้ย มังกรมันมองเราด้วยทุกคน
ตอนนี้ก็คือ feel แบบเจ้าหญิงปะอยู่บนรถฟักทองอย่างเงี้ยรอเจ้าชายหารองเท้ามาให้
ไม่ดิเราต้องนั่งรถม้าเอารองเท้าไปหลุดให้เขาทำหลุดให้เขา ทำหล่นให้เขาอะ
หล่นไม่ได้นะแพงนะ หล่นไม่ได้นะแพงนะ
โอเค
เราไปเล่นอะไรแบบว่าชิวๆกันดีกว่า
รถคุณปู่
ทำไมซิ่งแต่เสียงอะเคยเห็นไหมแม่น
One two three four five six seven eight ไป let's go
ทำไมมันไม่ไปอ่ะอุ้ยอุ้ย โอเคเหยียบค้างเหยียบค้างไปเลยไปเลย
โชว์ skill ในการขับรถนะคะของพี่เนิร์ด
ไปเลยบอกแล้วมันซิ่งแค่เสียงรถคุณปู่ของจริงอะซิ่งแค่เสียง
ซิ่งแค่เสียง รถแดงรถแดงทุกคน
หลังจากที่เราสองคนนะคะได้ไปสูดกลิ่นน้ำมันเครื่องกัน ล้อเล่น ล้อเล่น พี่เนิร์ดอยากเล่นที่สุดเลยก็คือบ้านหิมะเอาจริงๆนะตั้งแต่มาตั้งแต่เด็กไม่เคยเข้าบ้านหิมะเลย
ไม่เคยเข้าบ้านหิมะที่ Dream World หรือว่า
ไม่เคยใช่ไม่เคยเข้าเลยอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง อ๋อนี่ไงห้องน้ำ C2
ใช่
เอาเราทำอย่างนี้ดิ อย่างเงี้ย
พี่แม็กตกใจแล้วนะถ้าไปเข้าห้องน้ำแบบ
ไม่เห็นมันไม่เห็นจริง
ผู้หญิงมายืนอย่างเงี้ย เราเดินไปที่บ้านหิมะกันนะคะตอนนี้ทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เสียงก็คือแบบกรีดกรารกันแบบว่ากรีดแล้วแบบขำด้วยนะมีแบบ
เราต้องห้ามกรีดนะ challenge เราอะ
ได้เราจะเล่นแบบหน้านิ่งด้วย
เราแบบหน้านิ่ง
ทำได้อย่างเดียวคือแบบอย่างเงี้ย
เย้ และตอนนี้นะคะใช่เราอยู่กันที่
ถึงแล้วค่ะ Snow Town
ใช่แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน้า Snow Town นะคะเขาก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบหิมะเมืองหิมะ
เมืองหิมะจำลองนั่นเองคือข้างในอะได้ข่าวว่าหนาวมาก เราสองคนมาเล่นที่นี่กันนะ แต่ก็ไม่เคยมาเล่นบ้านหิมะเนาะ
ใช่ค่ะใช่แบบยังไม่เคยเข้า
วันนี้เป็นครั้งแรกของเราทั้งสองคนเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าพอมาก
ไป ไปต่อ
พอมาก
ของสด
ถ้าใครแบบว่าไม่พร้อมจริงอย่าหาใส่ขาสั้นมานะคะ สวยแล้วจ้า คนใส่เกงขายาวกันมา เดี๋ยวจะไปลองทดสอบให้ว่ามันจะหนาวสักแค่ไหนเชียว แล้วเราอายคนบ้างไหม เราเริ่มอายแล้วเริ่มอายคนแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปลุยแบบสกีกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เราล้างขนน้องคนนี้ไป
หนาวอ่ะ มันเย็นมืออ่ะ คู่รักเวอร์ว้ายระวังนะ พี่ เดี๋ยว โอ้
พอไหม
อย่า อ่ะสำหรับเทปแรกเป็นยังไงบ้างกีตาร์
ก็จิบจิบน้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้มอะ
ชิวๆ
ชิวๆอะคือ
พาเล่นแบบเครื่องเล่นที่แบบ
เด็กๆอะใครๆก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่รายการลุยวิทย์ของเราทั้งทีมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ
ใช่มันยังมันไม่สุด
มันไม่สุดมันต้องมี
มันยังไม่สุด
EP ต่อไป
อ่า
ซึ่งขอ spoil ก่อนว่า EP ต่อไปเนี่ยเตรียมได้เลยซ้อมคอได้เลยเตรียมอ้วก
เตรียมอ้วก เตรียมพุ่งค่ะค่อย spoil ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปเฉลยว่าเราจะทำอะไรใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการลุยวิทย์ลุยกับเนิร์ด
ใช่ ลุย กีตาร์ทางช่อง RUSH Stories อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วเราเจอกันเทปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย